สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับเราอีกแล้วโชว์รูม Dcar ถ้าเห็นเราอยู่อย่างนี้แล้วรถจอดอย่างนี้เราไม่ได้มารีวิวนะครับเรามาขายวันนี้มาเจอกับเซลล์โอมครับ
แล้วก็พูดเหี้ยอะไรอ่ะ พูดเป็นสมดและไอ้สัตว์ไปดูรถกันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม Dcar ครับวันนี้เรารถคันนี้มาขายนะครับตามที่น้องบอกเลยไม่ได้มารีวิวครับ คันนี้ครับเป็นรถ HONDA FREED ครับเป็นสไตล์ของพวกเราอยู่แล้วนะครับเป็นสิ่งที่เราถนัดที่สุดนะครับและส่วนที่เราถนัดที่สุดแล้วก็มาตกแต่งให้สวยที่สุดเช่นกัน
ใช่ครับ
วันนี้ครับมาพร้อมกับ
รถ HONDA FREED ครับคันนี้จะเป็นปี 2010 นะครับ
ปี 2010 ครับ
แต่ที่จะโดดเด่นเลยคือเราจะเป็นชุดแต่งไฮบริดรอบคัน
ใช่ครับคันนี้เป็นชุดแต่งไฮบริดรอบคันนะครับเริ่มต้นจากทางด้านหน้าก่อนเลยดีกว่าครับพี่น็อต
ครับผม
นะครับจากทางด้านหน้าครับอันนี้คือไฟหน้าไฮบริด
ครับ
ไฟหน้าไฮบริดจะแตกต่างจากไฟหน้าทั่วไปคืออันนี้จะอมสีฟ้าไว้หน่อย
อมฟ้าหน่อยครับ
อมฟ้าครับกระจังหน้าไม่เหมือนกันเลยนะครับ
ใช่ครับ
กระจังหน้าไม่เหมือนกันเลยชุดแต่งทางด้านหน้าหรือกันชนหน้าก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับอันนี้มีเขี้ยวเงินมาเรียบร้อยนะครับและที่เห็นเตี้ยๆแบบนี้นะครับเพราะคันนี้ใส่โช้คถุงลมอย่างดีคันนี้จริงๆพื้นฐานมันนะ
ถุงลม
base on มันเป็นสีบรอนซ์เงิน
ใช่ครับ
แต่เราเห็นว่า เราจะทำยังไงให้มันดูสนุกมากขึ้นได้บ้างนะครับก่อนหน้านี้เราก็มีคันคันหนึ่งครับเป็น
ให้แบบมีแบบ
Idemitsu แบบนี้ปิ้งแบบคันนี้เลยนะครับเราวิ่งไปจากกรุงเทพเชียงใหม่คนก็โบกไม้โบกมือทั้งทางครับทักทายกันนะครับคันนี้ก็เป็นคันใหม่ครับที่เราเอาเข้ามาใหม่
ทำไมครับ เขาบอกไงครับพี่อมเขาบอกงี้ครับ
นะครับ โบกอย่างนี้ไอสัตว์
<laughs> เฮ้ยเขาชอบมาดิ
โอ้ อะไรนะ
เขาชอบไหม
ใช่เขายกนิ้วให้ว่ามึงเป็นที่หนึ่งเลยนะ
<laughs>
ใช่ที่หนึ่งในชัยคุณต้นตีนนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับคันนี้นะครับเราก็เลยทำลายแบบใหม่ที่ไม่ใช่
ครับผม
Idemitsu แล้วนะครับคันนี้ก็เลยเราหา reference จากอินเทอร์เน็ตแล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับไปเจอทีมแข่งนะครับหรือว่าสปอนเซอร์หลักทาง Rothmans เนี่ยนะครับ Rothmans คืออะไร
ครับผม
Rothmans คือบุหรี่ทางของเมืองนอกเขานะครับคล้ายๆ Marlboro ที่สนับสนุน F1 Rothmans ก็สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นมอไซค์รถยนต์ก็มีนะครับเราก็เลยเอามา
ครับผม ครับ
adapt เป็นคันนี้นั่นเองนะครับนี่คือลาย
ครับผม
Rothmans ครับ
ครับ
มาพร้อมกับล้อ S1 ขอบ 17 นะครับแล้วก็เห็นว่ามันเตี้ยเพราะมันใช้ถุงลมปรับขึ้นปรับลงได้นะครับอันนี้เป็นชุดแต่งไฮบริดทั้งคันไฟท้ายไฮบริดครับมาดูภายในกันบ้างครับ
ใช่ครับ
Okay.
แอะแอะ
<laughs> ไอ้เฮียก็เปิดสิอ๋อรีโมทอยู่นี่จะบอกว่าคันนี้แตกต่างจากคันอื่นเยอะมากครับเนื่องจากว่าภายในนี่เป็นของแต่งค่อนข้างเยอะนะครับคันนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นปุ่มสตาร์ทมาแล้วเหยียบเบรกกดปุ่ม
ยัง โอ้โห ครับ
นี่ครับเรือนไมล์ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็ไม่ใช่เรือนไมล์แบบไทยอันนี้เป็นเรือนไมล์ตัวนอกนะครับเป็นของไฮบริดตัวนอกนะครับพวงมาลัยก็เป็นของตัวนอกนะครับไม่ใช่ของไทยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็จะมีมังติฟังฉัน
ฟังก์ชัน
อ๋อโอเค
เล่นทุกเทปแต่ก็ต้องเอา
กวด กันลืมกัน
นะครับกันลืมนะครับเห็นเบาะแบบนี้นะครับเบาะแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าเบาะไทยจะมี
ครับผม
นะครับอันนี้เป็นเบาะตัวนอกนะครับเบาะตัวนอกมันคืออะไรผมพาไปดูแบบนี้ไม่ต้องดึงนะนี่กดปุ่มได้เลยนะครับเป็นสิทธิพิเศษจากทางเจ้าของเก่ามอบให้เรา อะไรวะ
เปล่าพี่
เอารอมึงเหรอ
ครับผม
กูรอมันขำเสร็จก่อน
เมื่อกี้พี่จะเปิดฝั่งนี้อะ
เอาเปิดฝั่งนี้
ผมไปกดฝั่งดู
ฝั่งโน้นสบายอันนี้เป็นการเปิดสองฝั่ง
ใช่ครับก็ให้ดูเลยครับโล่งๆป่าผมกดผิด
แล้วที่ไหนได้ นะครับเบาะตัวนี้นะครับมันสามารถพับได้แบบนี้
ครับ แต่ต้องขอโทษทีนะครับพอดีน้องก็เป็นเซลล์ใหม่ ต้องมีปรับปรุงอะไรกันนิดนึงครับต้องขอโทษทีครับพอดีว่าน้องเขาเซลล์ใหม่
นะครับอันนี้เป็นเบาะตัวนอกนะครับเบาะตัวไทยไม่ได้ทำแบบนี้เบาะตัวไทยก็คือเป็นแยกเบาะซ้ายขวานะครับอันนี้เป็นเบาะสไปซ์ได้เลย
ครับผม ครับ สไปซ์ที่น้ำขาวๆซ่าๆ
น้ำ
พี่อ๋อ
ขาวๆซ่าๆแล้วก็จะมีอีกน้ำหนึ่งไม่ใช่สไปซ์อันนั้นเป็นน้ำว่าวขาวขุ่นๆเหนียวๆหน่อยไม่ใช่ดมแต่ไอ้สัตว์ <laughs> นะครับเอาไปดูท้ายกันหน่อยครับดูท้ายกันต่อพอมันปรับเบาะแบบนี้ได้นะครับพอมันปรับเบาะแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับมันจะโล่งแบบนี้เลย
ครับผม
แล้วทุกท่านบอกอ้าวแล้วถังลมไปอยู่ไหนเจ้าของเก่าเขาบอกว่าถ้ามันอยู่ในรถเนี่ยมันจะเกะกะ2เสียงดังนะครับเพราะว่าคนที่ใช้รถปั๊มลมจะรู้อยู่แล้วใช้รถถุงลมจะมีการปั๊มลมอยู่ตลอดเวลานะครับคันนี้ก็เลยเอาย้ายไปอยู่ข้างล่างเรียบร้อยนะครับฉะนั้นใช้เหมือนรถชีวิตเหมือนรถบ้านทั่วไปเลยนะครับเผลอๆนะครับช่วงล่างดีกว่าด้วยซ้ำ
อ้าวอยู่ไหนอ่ะ ใช่ครับ ครับผม ดีครับ
สวยนะดูติ๊กเกอร์ดิ
สวยครับ
โอ้โหนะครับ
ยิ่งช่วงเนี้ยสวยครับเนี่ย
นี่สัตว์อยู่เป็นซะด้วยนี่แล้วช่วงนี้เป็นไง
ก็เยี่ยมอะครับก็ต้องเนี่ยครับเนี่ย
นี่ อย่าลืมนะเนี่ย
อะไร
น้องคนเนี้ยน้องคนเนี้ยน้องคนเนี้ย
เนี่ย
กูเข้าไปดู TikTok ไอ้เหี้ยคนเนี้ยพูดแบบเหี้ยอะไรเขาไม่รู้แบบเนี้ยกูละงงกับเขา
โอ้ย
นะครับคันนี้ของคุ้มๆครับนี่ครับ scuff plate ก็เป็นไฮบริดนะ เห็นไหม scuff plate ตรงนี้ก็เป็นไฮบริดนะครับจริงๆเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไทยนะเราทำให้มันเหมือนเบาะข้างหลังนะครับ
ครับ
ระบบถุงลมนะครับก็คือถ้าสมมติเราปรับเสร็จปุ๊บนะครับ
ครับ โอ้ เวียนหัวว่ะถ่ายมันเป็นการถ่ายที่เวียนหัวมากเลยพี่เดียว
อ้าวมาดูครับการปรับถุงลมปรับอย่างนี้ครับปรับจากรีโมทครับ1 2 3ไปฮะ นี่ อันนี้คือข้างหน้าขึ้นสุดท้ายขึ้นสุดนะครับแล้วถ้าปรับแบบให้มันลงสุดทำยังไง ดูครับ เนี่ยครับไปจอดตามห้างตามงานนะนี่งานหล่อเลยนะครับแต่ถ้าจะปรับแบบใช้ชีวิตประจำวันปรับประมาณนี้ครับ นี่ ขับใช้งานได้แล้ว รอเลย และแบบนี้เฮ้ยแบบนี้มันสูงสุดหรือยังยังนะครับสูงสุดคือแบบนี้ครับ
ยังครับ
นี่ครับสูงสุดได้แบบนี้เลยแล้วพอเราเข้าไปนั่งอยู่ในรถนะครับก็จะไม่ได้ยินเสียงปั๊มลมเลยนะครับคันนี้ออกแบบมาดีครับมาถึงในส่วนของเครื่องยนต์ครับรถคันนี้ไม่มีการชนแน่นอนนะครับดูจากฝากระโปรงได้นะครับดูจากคานหน้าได้อย่างที่ผมบอกว่าถ้าคันไหนชนเราบอกอยู่แล้วนะครับเราไม่เอาความโกหกมาขายเราเอาความจริงใจมาขายดีกว่านะครับ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ จริงครับจริงๆอ่ะพี่เขาจริงใจมากครับเพราะว่าถ้าชนมันต้องเขียนตรงนี้
ใช่ครับอันนี้เป็นกรุงเทพไอ้สัตว์ทั้งความหมายถึงจังหวัด
ใช่ อ๋อ
อันนี้หมายถึงอุบัติเหตุคันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับคันนี้เสนอราคาอยู่เพียง
อ๋อโอเคครับ Okay. 539,000 บาทครับ
เท่าไหร่นะครับ
539,000 บาทครับ
แค่ของแต่งก็คุ้มแล้วนะครับหากลบกันไปหากลบกันมาราคาถูกกว่ารถเดิมๆทั่วไปด้วยซ้ำ
ใช่ครับพี่
นะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับหากว่าคุณเครดิตดีคันนี้ฟรีดาวน์นะครับ
ครับผม
ใช้เงินออกรถเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับถ้าอยากซื้อรถคันนี้ติดต่อน้องได้เลยครับ
นิดหน่อยพอครับ 0634848488 ครับเซลน็อตครับ
เอาสักใกล้เชียวนะครับแต่ถ้าสมมติว่าติดต่อน้องๆไม่ได้ติดต่อน้องๆเซลล์ทางด้านนี้ครับ นี่ครับเรามีน้องๆเซลล์กว่า4ท่านนะครับบริการ feel แฟนทุกคนไม่มีใครเร่งไม่มีใครรีบแน่นอนครับ
ครับฟิลแฟนครับ
feel แฟน
ได้หมดครับ
ได้หมด
1,500ก็แล้วแต่
ไอ้ไม่ใช่นะครับหรือว่าจะเข้ามาดูภาพนิ่งนะครับของรถคันนี้ได้ที่ตามนี้ได้เลยนะครับเพจของเราอยู่นี่นะครับ
อ๋อคนละอันเหรอ
แล้วมีอีกช่องทางหนึ่งครับที่ติดต่อได้เป็นภาพเคลื่อนไหวครับทางนี้ครับ ใน YouTube Channel ของเรานะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับอีกช่องทางที่ใหม่ล่าสุดครับ TikTok ครับอยู่ตรงนี้ครับ เข้ามากดตุ่มถูกใจติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับหากว่าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับกดแชร์นะพวกเราจะบอกว่าพวกเราทำงานกันเหนื่อยมากดูเหงื่อสินะครับร้อนมากเหนื่อยมากคอนเทนต์แต่คอนเทนต์มันทำยากมากๆนะครับแต่ถ้าชอบรถคันนี้นะครับคันนี้ถูกต้องตามกฎหมายเป๊ะนะครับเอาไปโอนขนส่งได้นะครับเพราะมันปรับขึ้นปรับลงได้นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
สีเราก็แจ้งให้ได้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับชอบรถแบบนี้นะครับอย่าคิดเยอะนะครับโคตรถูกของแต่งคุ้มมากและก็อยู่ไม่นานด้วยเพราะว่าความไวเป็นเรื่องของ
ปีศาจ
เราพบกันที่ Dcar นะครับ
ครับผม